ทุกคน พี่ดิวต้องมาดักเด็กๆอ่ะ เนี่ย เจอเด็กๆแล้ว <laughs> ตามหาจนเจอ อ้าว ชิดใน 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 ตรงนี้ ตรงนี้มา รถ โอเค โอ้โห อันนี้ใครได้ปลา โอ้โห ทุกคน น้องได้ปลาจริงๆด้วย นี่ครับ ปลาตัวใหญ่เลย ปลาตัวใหญ่เลยครับ ใครได้ตัวใหญ่ หนูได้ตัวใหญ่เหรอ โอ้โห เก่งมากเลย กินข้าวกันยัง กินข้าวไป
ยังครับ
อันนี้น้องนโมนะครับ วันนี้มาจากตกปลา โอ้ย พี่ดิวก็แบบว่า คิดว่าจะไม่ได้เจอเด็กๆแล้วนะครับ น้อง
มอสครับ
มอส เอานั่งเหมือนเดิมเลยอ่ะ <laughs> นั่งเหมือนเดิม ขาไปก็นั่งแบบนี้ ขากลับก็นั่งแบบนี้ อ่ะ ได้ปลามากี่ตัวเนี่ยทุกคน สามตัว อ่ะ มีใครได้บ้าง
เดี๋ยวผมเอาไปไว้บ้านแล้ว
เอ้า หนูก็ได้เหรอ
ครับ
โอ้โห แบ่งกันนี่ พี่ดิวซื้ออะไรมาฝากรู้ไหม นี่ หนูเคยกินกุ้งไหม
เคยครับ
จริงเหรอ โอเค นี่ ทุกคน นี่
ว้าว
น่ากินไหมครับ
น่ากินครับ
อ่ะ แกะเลย แกะบนซาเล้งเลยเนี่ย แกะกินเลย
ว้าว
ครับ น่ารักมาก
เอาแต่หลัง
นี่ ได้กุ้งมาฝาก พี่ดิวซื้อกุ้งมาฝากเด็กๆด้วย ไอ้ นี่ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้โห นี่ซื้อมาฝาก 3 โลเลยครับ สามถุง อ่ะ วางตักเลย อ่ะ ได้กินกุ้ง น่ารักอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอเลยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็จะมืดแล้ว นี่กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ แซ่บบ่นะโม
แซ่บค่ะ
แซ่บ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
นี่ ได้กุ้งตัวใหญ่ นะโม เหมาเลย เดี๋ยวพี่ดิวแกะให้ เด็กๆเขาแบบน่ารัก เออ อ่ะ อ้ำ เออ น่ารักอ่ะ พี่กอบ อ่ะ เราพูด คือดิวจะพูดนะครับว่า ดิวอะตามหาเด็กมาตั้งแต่ อันอ้ายไปห้วยอ่ะนั่นแหม สะพานแหม บักหลาได้ไปตกหม่องสะพานบ่
ไป
ไปสะพานแต่ว่าอ้ายหาบ่พ้อ อ้ำ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
สดๆเลยนะเนี่ย หนูเคยกินกุ้งอยู่ใช่ปะ กุ้งอย่างกุ้งเต้นบ่ แล้วตังค์อ่ะ ตังค์เอาไปไหนแล้ว
ให้แม่แล้วครับ
ตังค์ให้แม่แล้ว เอาตังค์ให้แม่แล้ว เอาหนูแกะเป็นไหม เดี๋ยวน้องๆอาจจะแกะ กินข้าวแลง ไปเล่นไหนต่อ
เตะบอลครับ
เตะบอล อ้ำ เห็นคลิปนี้แล้วบางคนนึกถึงลูกชายเนาะ น้องๆเขาน่ารัก อ่ะ แกะฮะ บักหลาแกะเป็นบ่
ครับ
นี่ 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 แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ อาโม เออ แซ่บแซ่บ <laughs> เพราะว่าปลามันยังดิบอยู่ไงแฟนคลับ แต่กุ้งมันต้องให้กินหลายๆ แซ่บๆ อ่ะ อ้ำ อู้ อร่อยไหมครับ หนูเอาน้ำจิ้มไหม นี่มีน้ำจิ้มด้วยนะ กินเผ็ดได้เปล่า
ได้ครับ
กินได้ป่ะ อันนี้อีก อ้ำ อุ้ยนี่แกะเก่งอะเนี่ย แกะกุ้งเก่ง เดี๋ยวพี่อะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้ก็ลองค่ะ
แซ่บๆ คลิปมีความสุขแฟนคลับเนี่ย กินแล้วก็ไปเตะบอล ซุ่ม บ่ได้กินคอนเทนต์เดี๋ยวแฟนคลับ กินจริง <laughs> กินจริง คลิปต่อ EP 2 เจอน้องๆแล้วทุกคน กินเผ็ดได้ปะ อ่ะ จุ่ม อ่ะ จ้ำ จ้ำใหม่ จ้ำอีก อ่ะ ได้ไหมครับ โอเค แซ่บ อร่อย อร่อย นี่ เอาพี่ดิวลองชิมหน่อย อันนี้ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกด้วย ปลาหมึก อ้ำ นี่ปลาหมึกย่างครับ ชิมครับ หนูกินปลาหมึกได้เปล่า แซ่บปะ แซ่บ เยี่ยม เนี่ย เออ แซ่บแซ่บ อร่อยอ่ะ หัวกุ้ง กินหัวไหมครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมเจอพี่ดิว
ตื่นเต้นครับ
จริงเหรอ พี่ดิวโพสต์ในนี่แล้วนะ ต้องไปรีโพสต์นะ
เห็นแล้วนะครับ
จริงเหรอ หนูเห็นแล้วเหรอ
พี่สวย
อิ่มเลยทุกคน ไลฟ์สดนี้ ได้ปลา น้องได้ปลามาจริงๆ นะครับ ไม่คิดว่าจะได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ปลาช่อนแบบ ทุกคนดู ดูดิ ดูดิ ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ แล้วก็มีตัวเล็กด้วย เออ ได้ปลา ปลามาเปลี่ยนกุ้งบ่แม่
เกลียดออกเลย
มีน้ำล้างมือบ่ให้อ้าย บ่มี
เอาเลยครับ
ได้จริงสิได้ตัวใหญ่กว่านี้มันหลุด
มันหลุดบ่ นะโม นะโมก็คือเป็นพี่สุด ก็คืออายุ 12 ไหนน้องเล็ก ใครน้องเล็กครับ ยกมือขึ้น คนนี้น้องเล็ก เออ แซ่บ มีปลาหมึกด้วย นะโม ปลาหมึกอร่อย เผ็ดไหม ตื่นเต้นเหรอ เจอพี่ดิวอ่ะ หนูตื่นเต้นเหรอ เอาลงมาก่อน ลงมา ลงมา เขาสั้นน่ะ เอาลงมาข้างล่างมา มา เออ มา ลงมา ลงมาก่อน เออ อร่อย อร่อย อยากกอดพี่ดิวเปล่า อยากกอดไหม อ่ะ กอดได้ กอดได้ กอด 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 กำลังใจมา เด็กๆ มากำลังใจกันหน่อยมา วันนี้นะครับ มาให้กำลังใจแฟนคลับตัวน้อยนะครับ เย่นะ หนึ่ง สอง สาม เย้ ขอบคุณครับ แซ่บๆ กินต่อครับ กินต่อ ตอนนี้ อันนี้บ้านนโม ใช่ไหม หลังบ้านนโม โอเค ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับ
เฮ้ไหมครับ
เฮ้
เฮ้ไหมครับ
เฮ้
เฮ้อีกไหมครับ
เฮ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกัน
ส่งเนี่ยเนาะ
ครับ ไป อ่ะ ขึ้น ขึ้น ขึ้นดีๆ เจอกันนะครับ เจอกันเด้อ เจอกัน เจอกัน ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน พักผ่อน เรียบร้อย
นะครับ
บ๊ายบาย